เปิดภาพล่าสุดแทค ศรัณยู โดนชกจมูกหักทำภรรยาน้ำตาไหล จบลงแล้วสำหรับการชกคู่ที่ 7 ระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดังแทค ศรัณยู และยูทูบเบอร์หนุ่มเนท ซึ่งศึกนี้หนุ่มเนทใส่ไม่ยั้ง จนเอาชนะหนุ่มแทคมาได้ และหนุ่มแทคถึงกับเลือดกำเดาไหลทะลัก ซึ่งทางด้านหนุ่มแทคได้เคลื่อนไหวหลังแข่งจบ โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมพร้อมความในใจทั้งบอกว่า สนุกมากครับ ขอบคุณมากๆ ขอโทษที่อ่อนซ้อมไปหน่อย ขอบคุณที่ชวนมาทำบุญนะ แฮชแท็กข้าแพ้ น้องเขาเก่งมากๆ เต็มครับ นี่มันท่าบากิชัดๆ โคตรเฟี้ยวเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยในการทำบุญครั้งนี้ ผมเจ็บ ผมยังหายได้ แต่น้องๆค่ายมวยเขาปิดไป แทบไม่มีใครช่วยเลย นี่ถ้าไม่ใช่การกุศล นี่ไม่ขึ้นเด็ดขาด แฮชแท็กแต่วันนี้แพ้นะ ในขณะที่ภรรยาสาวเบลณัฐพร ได้โพสต์ภาพหนุ่มแทคพร้อมข้อความระบุว่า บากิจมูกหักนิดหน่อย แต่หมอซ่อมได้เก่งแล้ว ชนะใจตัวเอง ชนะใจเราทุกคน แฮชแท็กแต่คนเชียร์น้ำตาไหลละนะ พอก่อนนะ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่ส่งกำลังใจและชื่นชมหนุ่มแทคจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ